เสียงกรน รวงข้าวเป็นเหตุสังเกตุได้ หลับไปแล้วนะคะ เพราะว่าเมา คืออยากจะบอกว่าก็ หลับไปแล้ว หลับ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  เสียงกรนจริงๆนะคะ เพราะว่าหลับก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมอยู่ในสภาพอย่างนี้นะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ numfon ก็จะมาพูดให้ฟัง เวลาผู้บ่าวพื้นบ้านนะคะ ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ที่ numfon ได้อัดไว้นะ ว่าคือ numfon ไม่อยากจะให้เมาขนาดนี้นะ คือไม่ได้กินเยอะนะคะ กินแค่ขวดเดียว รวงข้าวขวดเดียวเนาะ แต่เราก็ไม่อยากให้เมาขนาดนี้ คือไอหลับกินข้าวอยู่ ผู้บ่าวพื้นบ้านนะกินข้าวอยู่ กิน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  แล้วทีนี้ก็ค่อยก้ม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 อย่างนี้ คือฝนก็มองดูนะคะว่าเขาเป็นอะไร ก็รู้แหละว่าเขาเมา เออ รู้ว่าเขาเมานะคะ แล้วก็เขาก็ค่อยๆก้มก้ม จานก็อย่างนี้ ช้อนก็อย่างนี้ ก็เริ่ม ช้อนก็เริ่มแบบตัก <laughs> ตักไม่ขึ้นอย่างเงี้ย ก็จะเริ่มไม่เข้าปาก แล้วก็จะหล่นพื้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือเราไม่ได้มาประจานนะคะ คือจะมาเหมือนเล่าให้ฟังแบบว่า เออทำไมอยู่ในสภาพนี้ทำไมผู้บ่าวพื้นบ้านอยู่ในสภาพนี้ ก็คือหลับไปแล้วแล้วก็กรน เวลาผู้บ่าวพื้นบ้านเมาก็คือจะหลับนะคะ ซึ่งตอนนี้วันนี้นะคะ คลิปนี้นะ คลิปนี้ กินข้าวอยู่แล้วก็หลับอย่างเงี้ย หลับคา ก้มก้มก้มลงแล้วก็หลับอย่างเงี้ย จนแบบว่า <laughs> จนฝนไปแบบว่า เออ ได้จับผู้บ่าวพื้นบ้านหงายแล้วก็เออมานอน แต่ว่าตัวใหญ่ ตัวผู้บ่าวพื้นบ้านตัวใหญ่ก็เลยได้นอน เราจะทำยังไงเนาะเราก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึงอะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากให้กินหนักขนาดนี้ อันนี้ยังดีว่ากินอยู่บ้านตัวเองนะคะ ถ้าเราไปกินอยู่ข้างนอก คิดดูว่าฝนจะ พาผู้บ่าวพื้นบ้านกลับบ้านยังไงรถกระบะรถใหญ่ก็ขับไม่เป็น สงสัยจะได้โบกแท็กซี่อย่างเดียวอะไรเงี้ย คือคลิปนี้ก็ไม่อยาก ให้เป็นดราม่า ไม่อยากให้เป็น ไม่อยากให้มองว่า มา ประจานนู่นนี่นั่น อยากจะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็อยากจะบอกว่า ไม่อยากให้กินรวงข้าวนะคะ ไม่อยากให้กินเหล้าอ่ะมาง่ายๆ พูดง่ายๆ บอกง่ายๆ บอก เว้า อีสานเว้าลาวเฮากะ แต่ว่าก็อยากเว้าภาษากลาง เพื่อว่าภาคอื่นๆเพิ่นสิได้เข้าใจเนาะ ภาษากลางเป็นภาษาของประเทศไทยเฮาที่สื่อสารกันได้ทุกภาคเนาะ numfon เข้าใจแนวนี้เนาะค่ะ คือจุดมุ่งหมายของ numfon ที่ numfon เว้ากลาง แต่ก็สิเว้าตกลาวตกอีสานแหน่ก็ต้องขออภัยด้วยจ้ะ ค่ะ อยากจะให้ผู้บ่าวพื้นบ้าน กินเหล้าน้อยๆลงหน่อยนะคะ เป็นไปได้ก็เลิกกินไปเลยก็ดีนะคะ เพื่อสุขภาพของตัวเอง ไม่ใช่เพื่อสุขภาพของใคร มันเป็นผลดีกับตัวเราเอง คือถ้าเรากิน เหล้า มันก็ไม่อิ่มใช่ไหม มันไม่เหมือนกินข้าว กินข้าวเรายังว่าอิ่มยังมีประโยชน์ แต่ว่ากินเหล้ามันไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะ มีหนำซ้ำมันกินมากไปมันก็เป็นโทษแก่ตัวเราเอง แล้วเวลาเมามากๆ มันก็ไม่ดีเนาะ ไม่ว่าใครแล้วก็แล้วแต่ เราไม่อยากมาดราม่านะคะ แล้วก็ อยากจะให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากกว่านี้ เพราะว่าอายุเราก็เยอะแล้ว เราเก็บแรงไว้ทำงาน หาเงิน เราไม่อยากเจ็บป่วย ใช่ไหมคะ เราไม่อยากเจ็บป่วย เพราะโรคภัยไข้เจ็บ จากการ กินเหล้ากินอะไรเงี้ย นานๆไปอ่ะ ฝนเชื่อว่า มันมีผลกระทบต่อร่างกายเราอยู่แล้ว ซึ่งไม่ได้ดราม่านะคะ คือทุกวันนี้ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็คือกินเหล้ากันใช่ไหมคะ โดยส่วนตัวของน้ำฝนเอง น้ำฝนไม่ใช่คนกินเหล้ากินไม่ได้นะคะ ก็คือไม่กิน ไม่กิน เพราะว่าเคยกิน น้ำฝนเคยกินแล้ว แล้ว ปากมันพอง แบบว่ามันแพ้ จะเล่าให้ฟัง เล่าเรื่องของน้ำฝนให้ฟังนะคะ ว่าน้ำฝนเคยกินเหล้า แบบว่า เป็นรวงข้าวแล้วก็มาผสมกับ เสือ11ตัวอะไรเงี้ยเนาะ ก็ กะว่าจะกินแบบว่าไล่เลือดไล่ลมให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งอะไรประมาณนี้ มันก็จะมีแก้วเป๊กอยู่ประมาณนี้เนาะครับน้ำฝนก็จะกินไป อันนั้นคือดองเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็น้ำฝนก็แพ้ เริ่มแรกนะคะ ก็คือก็คอก็จะแบบว่า เหมือนมีอะไรมาติดตรงคอ การแพ้ของน้ำฝนแล้วก็แบบร้อนร้อนตรงมือ เป็นแบบร้อนๆแบบเหมือนมือชา ความรู้สึกเหมือนมือชา แล้วก็ร้อนตรงมือ แล้วทีนี้ปากอ่ะก็พอง หน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก ตอนนั้นก็คิดว่า โอ้โห มันเห็นผลแบบ ถ้าคนแพ้ไม่ว่าคนแพ้อะไร แพ้อาหารทะเล แพ้แอลกอฮอล์หรือแพ้อะไรเงี้ย มันเกิดทันทีเลยนะคะ คือเราไม่รู้ว่าเราแพ้แอลกอฮอล์ หลังจากนั้นน้ำฝนก็ไม่กินแอลกอฮอล์เลย ไม่กิน เคย อันนี้แต่ก็กลัวกลัวที่จะเป็นแล้วมันมีผลอะไรต่อร่างกายเราก็พูดง่ายๆคือ เราก็กลัวตายเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าแอลกอฮอล์มันก็มีฤทธิ์ ถ้าคนที่แพ้ก็อันตรายถึงชีวิตได้นะคะ ใช่ไหมคะ อยากจะให้ ทานน้อยลงหรือไม่เลิกไปได้ก็ดีเพื่อสุขภาพของตัวเอง ก็ไม่ได้มาดราม่าหรือว่าไม่ได้มา วิจารณ์อะไรนะคะ ก็อยากให้ FC ทุกคนเข้าใจนะคะ คลิปนี้ก็คือน้ำฝนไม่ได้อัดนานนานนานแล้วนะคะ เพราะว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะนานสำหรับน้ำฝนนะ แต่ว่า <laughs> ดูสภาพสิคะอันนี้คือหลังเลิกงาน ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ หัวก็จะฟูๆหน่อย ได้ยินเสียงกรนไหมคะ ก็คือ คิดคอนเทนต์ได้นะฝนก็รีบทำเลย เพราะว่า อยากให้ผู้บ่าวพื้นบ้านดูแลสุขภาพ มากกว่านี้ เพราะอายุก็เยอะแล้ว ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพตัวเองแต่ตอนนี้ แล้วเราจะไปดูแลตอนไหน เราจะหาเงินแล้ว เพื่อไปรักษาตัวเองในบั้นปลายมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าทุกวันนี้ยุคโควิด-19 เราก็หาเงินลำบากมากพออยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าใครก็เป็นผลกระทบ มีผลกระทบทุกระดับทุก อาชีพนะคะน้ำฝนเชื่อว่าอย่างนั้น ก็คือ เสียงกลเพลิน ก็ เวลาที่เมามาก็ มีเราดูแล วันนี้ก็ กินข้าวเสร็จที่ว่าหลับคา จานเลยอะ แล้วทีนี้พอนอนไปสักพักหนึ่งก็กรน แล้วสักพักหนึ่งก็เหมือนจะอ้วกเนี่ย มันก็หล่นลงพื้นนี้นะคะ แต่ว่าน้ำฝนก็เช็ดแล้วล่ะ ก็ไม่อยากเห็นสภาพแบบนี้ ก็เลยเป็นต้นเหตุของ คลิปนี้นะคะ คลิปนี้ก็คือ มีความ จากใจก็คือไม่อยากให้กิน ถ้ากินก็ไม่อยากให้กินเยอะขนาดนี้ สำหรับคนอื่นอาจจะไม่เยอะนะคะ ขวดน้อย รวงข้าวขวดน้อยนะคะ มันก็ไม่เยอะอะไรหรอกค่ะ แต่ว่าด้วยอายุเราที่เยอะขึ้น ทำให้การกิน มันก็ไม่เหมือนวัยรุ่น สมัยวัยรุ่นน่ะ เราจะนั่งกิน ทั้งวันทั้งคืนก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าถ้าเราอายุเยอะขึ้นใช่ไหมคะ น้ำฝนเชื่อว่าเป็นกันทุกคน กินแค่ ขวด น้อยๆ ขวด กั๊กหนึ่งอะเนาะ ก็เมาแล้ว เมามากด้วย มันก็ไม่ดี และอีกอย่างกินทุกวันมันก็ติด ถ้าผู้บ่าวพื้นบ้านดูคลิปนี้นะ ก็ ต้องคิดหน่อยนะคะว่าจะเลิกหรือว่าจะลดลง หรือว่า เลิกไปเลยก็ได้นะคะ ผู้บ่าวพื้นบ้าน ถ้าดูคลิปนี้ FC ทุกคนเป็นพยานให้น้ำฝนนะคะ แล้วก็ เพื่อสุขภาพที่ดี ของผู้บ่าวพื้นบ้านเองนะคะ ไม่ได้ทำเพื่อ ครอบครัวเพื่อตัวฝนนะคะ ก็คือทำเพื่อตัวผู้บ่าวพื้นบ้านเองนั่นแหละ เพื่อสุขภาพของผู้บ่าวพื้นบ้านเองนั่นแหละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็น้ำฝนก็ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ